อยากดูแม่ต้อยเต้นครับ อยากดูแม่ต้อยเต้น หวานกว่าหมู่ในใจเกินร้อย นะผมซ้อมโชว์นะครับผมของคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม EP ที่ 16 นะครับผมคิดฮอดคนคอยฟังลำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครูต้อยแล้วก็พี่แจ็คนะครับสอนโดยครูจ๊อบนะครับ EP 16 นี่นะผม ม่วนแน่นอนนะครับผมอลังการแน่นอนนะครับผม อย่าลืมซื้อบัตรออนไลน์เข้ามาเบิ่งกันหลายๆเด้อนะครับ บรรยากาศการซ้อมนะครับผมของคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมแดนเซอร์ชายนะครับ นี่คือพ่อของเราเองนะครับ นี่คือพ่อของเราเองพ่อดาวนะครับ
อย่ามาถ่ายลุงฉัน
เอา พ่อดาวแม่ พ่อดาวกับพ่ออ้ำนะครับ
ดึงมาฉันเดี๋ยวนี้
อันนี้คือพ่อดาวกับพ่ออ้ำนะครับผม แดนเซอร์ชายแท้นะครับ นี่นะครับผมสอนโดยครูจ๊อบนะครับหรือครูจีจี้นะครับ โอเคครับอย่าลืมซื้อบัตรเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับ